สวัสดีค่ะ เคที่ค่ะ
สวัสดีครับน้องแบงค์ครับ
สวัสดีครับผมดิวครับ
สวัสดีค่ะไปปลอยค่ะ
สวัสดีครับผมทะเลครับ
พวกเรานักแสดงจากรายการหาธรรมค่ะ ตอนตัวต้นเหตุค่ะ พวกเรารับบทเป็นนักแสดงเป็นเพื่อนพระเอกค่ะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบันเกี่ยวกับโควิดค่ะ เพื่อสะท้อนสังคมปัจจุบันให้กระตุ้นแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ป้องกันเหตุเกิดโควิดที่เพิ่มมากขึ้น จากการปาร์ตี้สังสรรค์ แล้วก็การห่วงใยคนรอบข้างและห่วงใยตัวเองในการสวมแมสค่ะ ฝากติดตามผลงานของพวกเราทาง YouTube ได้ทางช่อง
มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญค่ะ
ขอบคุณค่ะ